สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับผมมีตำมั่วนะครับ แล้วก็
ผึ้งอ่อนคุณผู้ชม
ผึ้ง นี่ชิมก่อนเลย
โอ้โห เอากันเลยเหรอ เป็นไง
มันครับผม
นะ
หวานมันมาก
ไหนซิมคุณผู้ชมซิม
ผัก บังหน้ามากเลยผักแต่กินก่อนเลย
โอ้โหมันมาก
ตัวผึ้งอ่อน กินกับตำมั่วคุณผู้ชมขนมจีนครับผม
สุดยอด มันแบบมันหวานอ่ะ หัวอะไรคุณผู้ชม
มาครับผมมากินด้วยกันครับผมวันนี้ได้ของหายากมาครับผมนี่ตัวผึ้งอ่อนครับผม หรือว่ารวงผึ้งนั่นเอง
เข้ากับตำเลยอะ
มันมาก คือมันกว่าตัวใหม่อ่ะคุณผู้ชม เหมือนน้ำนมอ่ะ
มันหวานเลย ตำคนเห็นแล้วเนี่ย
ถ้ายิ่งเอาไปมกนะอันนี้นึ่งมาถ้าไปหมกใส่ใบตองอ่ะไปปิ้งไปย่างมันจะหอมใบตองมาก
วันนี้เหยาะเกลือนิดหนึ่งครับพี่เกม อ่อนทุกคำ
ตัวอย่างใหญ่ ดีเอาเด้อ
นึ่งอยู่นี่แบบว่ากลิ่นหอมมากเลย นี่ เอาใส่เลยคุณผู้ชม โอ้โห สุดยอด ทำได้หลายเมนูเนี่ยพี่เกม
มันมีแบบสีน้ำตาลด้วยนะคุณผู้ชมถ้าสีน้ำตาลอ่ะ มันกินไม่ค่อยอร่อยแล้วว่ามันแก่นะครับผม มันจะเป็นไข่เยอะต้องเอาสีแบบนี้นะอ่อนๆแบบนี้คุณผู้ชมมันจะกินได้ทั้งหมดเลยเนี่ย
ตัวมัน กัดไปคำนึงนี่คือแบบว่ามันจะหอมมาก
ถ้าแบบเป็นสีน้ำตาลมันจะเป็นไข่ติดฟันครับผมเวลาเย็นนี่กินไม่ได้เลยติดฟัน
โอ้แซ่บส้มตำ
ผักบุ้งกับขาวจั๊วเลยน่าเจี๊ยะ เออน่ากิน
น่าเจี๊ยบ สะบัดแรงไปหน่อย ใส่ผักคุณผู้ชม ส้มตำใส่
โอ้โห ไม่ค่อยมีเด้อถ้า ไม่มีพานไปหาเนี่ยไม่ค่อยเจอรังผึ้งอ่ะ
ไม่ได้กินบ่อยๆด้วย
ไม่มีบ่อยๆเลยคุณผู้ชม
คนบ้านเราเขาก็ไม่ค่อยหากันนะเมื่อกี้ แต่สวนพี่เกมนี่หลายรังนะ แต่รังเล็ก
อันนั้นมันมิ้มอันนี้มันผึ้ง
อ๋อ
ไม่รู้จักอะไรเลยเนี่ย
ฮะ
ไม่รู้จัก
มิมก็มีผึ้งก็มีไง
ผึ้งก็มีแล้ว
มี <laughs> เกี่ยวผมดิ ไอ้เส้น
มาครับคุณผู้ชมมา ตำครับผม ให้หมด
เปิงมากเลยอ่ะกับอันเนี้ย
มันเนอะ คุณผู้ชม
โอ้โห
คำใหญ่ๆ
มา
คำใหญ่ๆนะ คำเล็กมัน
นี่นะนี่เลยนะ
นี่
คุณผู้ชม คุณเข้าปากได้ไหมเนี่ย
เอ้าหมดจริงนะเนี่ยใบบัวบกอ่ะ
มันเข้ากับตำอันนี้อ่ะ
อ๋อจะไม่
มันเข้ากัน
พูดตามตรงเลยกินเพื่อมีภูมิคุ้มกัน จะได้ไม่ช้ำใน
บอดี้ มันไม่เกี่ยว
เดี๋ยวก็ไปร้องไห้อยู่ข้างต้นขนุนเยอะ
แล้วไปร้องกันไปแล้วข้างตัวกันหนึ่ง
อ่ะ ตอนนั้นโดนเขาทิ้งร้องไห้ข้างต้นขนุนไม่ใช่
ไม่ใช่ ผมชอบกินผักไปแล้วคุณผู้ชมมันจะผักอะไรผมกินได้หมดอะ ของมัก ลามไปเรื่องนั้นได้ไงเนี่ย
อันนี้มันแค่ช้ำในไง
มันก็ผักเหมือนกันนะ อุ้ย
ผักบุ้งนี่ ขาวๆ โอ้ย เพิ่งรังมาเริ่มเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวเยอะเอ้าเราชิม
รังนี่กี่โลเนี่ยไม่เก่ง
เกือบโลอ่ะ8 ขีด
เบอร์เริ่ม
มันมีใหญ่กว่านี้อีก มันรังใหญ่มากเลยนะคุณผู้ชมแต่เขาตัดแบ่งไง รังเป็น
ผมชอบ
เกือบ10 โลนั่น
โอ้เบอร์เริ่มอ่ะ
อันนี้เขาตัดแบ่งมา
ผมชอบแบบความนมๆของมันอ่ะ สุดยอด
ไม่ใช่มีมาบ่อยๆ
โอ้ย
อันนี้มันสดจริงคุณผู้ชม
ปฏิโท
ไม่พี่ให้กินแค่นี้เดี๋ยว นี่เหลือพี่เก็บไปกินตอนนี้ละ
ไม่ใช่เราจะไปนั่งกินด้วยกันอ่ะ
หมดโควต้าแล้ว
มือโคต้ามาแล้ว
หมดโควต้าแล้วให้โควต้าเนี่ย
ฟินมากคุณผู้ชม
ไปกินเยอะ กินเยอะก็ไม่ช่วยกันทั้งมัน กินนอนกินนอนอ่ะ
ทำงาน เราเรียนไงผู้ชมเรามีหน้าที่เรียน
คุณผู้ชมลองชิมครับผมหากคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยชิมนะครับต้องเจอแบบรังขาวๆนี่เลยนะคุณผู้ชมแล้วเราก็เอามานึ่งครับผมนึ่งในซึ้งนี่แหละมันก็จะเป็นแบบนี้เอาไปตองห่อนิดนึงนะครับไปตองห่อนี้แล้วก็
เกลือโรย
เอาเกลือโรยมันออกเค็มๆนะครับผมถ้าจะให้อร่อยกว่านึ่งนะครับเราก็ไปปิ้งนะครับผมพันอย่างนี้เอาเกลือใส่แล้วก็ไปปิ้งนะครับผม
นิดหน่อย มันจะหอมกว่าครับ
หอมใบตองมากเลยนะครับผมเอาวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพบเจอกันในวันต่อไปเนาะวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ